พ่อวันนี้แพ้ดีไว้ครับ โอ้ ขุดดีกัน ขุดดีกัน ตั้งใจแล้ว พ่อไปขุดยาก พ่อครับมันขุดยาก
ก็ขุดตรง มันมีดินมันจะได้ขุดง่ายๆ
แล้วพ่อที่รดน้ำมาแล้ว พ่อรดน้ำมาแล้วพ่อรดน้ำมาแล้วอ่ะ พ่อรดน้ำมาแล้ว
ไหนรถดำ
นี่ไงรดน้ำอ่ะ นี่ไงรดน้ำ
ไปเอาถ้วยมาใส่ดิ
ใจง่าย
ถ้วยอยู่ข้างเสา เห็นไหม
มันมาแล้วรถดำอ่ะรถจก ดินอยู่อ่ะ รถจกดิน เดี๋ยวรถกูก็ใส่
อันนี้รถอะไร ทุกคนอธิบายสิ มีรถอะไรบ้างมันทำอะไรได้บ้าง
มัน ตัวนี้คือรถไถ
ไหนรถไถ
ไงรถไถอ่ะ
โอเคมันไถยังไง
รถไถอย่างนี้
โอเค
อุ้ยมันเข้าในสารพ่อแล้ว
แล้วอันนั้นล่ะอีกฝั่งหนึ่งมันคืออะไร
อันนี้รถจก
หันหน้ามาฝั่งนี้สิ เอาจกให้ดูสิ จกยังไง
ด้วย ใส่เลยใส่รถดำเลย แล้วก็ไถใหม่ พ่อไถใหม่ รถดำไปแล้ว แล้วก็ถอยมาตรงนี้แล้วก็เท อย่างนี้ เทอย่างนี้เลย แล้วรถดำก็ถอย แล้ว รถดำบอกว่านักรถตักดิน นักรถตักดิน
น้องปันทำอะไร
กู
ขายอะไร
ขายนะ ใจยัง
ขายอะไรอีก
ใจยัง
ขายทำขนมครกเหรอ
ทำรถ
ขนมครก ตักแป้งใส่น้ำ
แล้วหนูเป็นนักขุดดิน
ก็ กลมกลาง
ผสมกัน
ก็กลมกลาง
ผสมกัน
ก็กินกลมกลาง
ผสมกัน
กลมกลาง
กลม
อ๋อมันคือดิ
กลางและกินไง
นขาว พ่อมันขาวไหมอ่ะ พ่อดินมันขาวจากรถดำเลย เดี๋ยวรถดำจะไปเทนี้ แล้วรถดำก็มาถอย แล้ว
กินกว้างแล้ว
ก็ความช่วยเหลือ แล้วก็พูดบอกว่าความช่วยเหลือ
กินกว้างแล้ว กินกว้างแล้ว
แล้วรถจกยักษ์ก็มาตักดิน ฮะนี่รถจกยักษ์ โอ้รถจกยักษ์เจ๋งมากเลย